Jujur sesu bilang kalau
โคตรมันกูบอกให้ แต่ไม่พอ เออมันผมไม่อยากเสี่ยงคะแนนเลยเก็บเรื่อยๆเก็บใส่รถเก็บใส่รถแล้วค่อยรวมหน้าโรงพยาบาล เก็บหน้ารวมหน้าโรงพยาบาล
เราก็ก่อนเราก่อนกูไอ้นี่ให้ยังให้ปลดล็อกใหม่เหนียวดีกว่า
ไป อืมมันนะจังหวะไฟเมื่อกี้
สามแปดสองร้อยห้าสิบ
อ้า
ตัวไว้พกติดตัวไปด้วย
ใครจะขัดขาผม
ไม่ถ้าถ้าถ้าติดตัวไปต้องเข้าผัดไม่ก็ pork chop อะพี่เฉิน
ขอสเต็ก
เป็นอย่างนี้ pork chop เอามา pork chop หมดเลยครับ
ผมว่าผมอยากกินสเต็กครับ
ไม่แต่มานี่เราเรากินนี่ได้พี่เฉิน
ไม่ถ้ามาเนี่ยก็โจ๊กโจ๊กมากินก่อนเลยโจ๊กกินก่อนเลยทุกคนกินไปก่อนเลยใครมี
อ่าเล่นเป็นเล่นเป็นเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โจ๊กถ้วยนึงแล้วก็สเต็ก
โจ๊กสิบหกถ้วย pork chop สิบเจ็ดอัน
โจ๊กหนึ่ง
เขาได้มาตั้งสาม
เชฟมีข้าวต้มไหมครับ สั่งให้คาเมลอนไปส่งที่โรงพยาบาลอะไรนะพี่ชมพู
ใช่ ชนะสองรอบแล้ว
อ่าไอ้คนในแก๊งอ่ะพี่วาจารย์เลขสามเก้า
เป็นไงบ้างคะ
เฮ้ยเอาเอาให้คนเดียวผมว่าเอาให้คนคนเดียวออกมาง่ายแล้วก็รอเขาแจกทีเดียว
เราได้มากี่รอบแล้ว
ไอ้โจ๊กส่งโรงพยาบาล
ใช่เหรอสามรอบเหรอ
ไม่มามาต่อแถวดิจะเขาจะได้นับว่ากี่คน
ทางนี้ตีกันแบบน่ารักมากเลยค่ะ
เอ้ยมาต่อแถวเอาโจ๊กมาหน่อย
ขอกำลังใจบ้าง
เลขสิบหก
เอาอะไรครับ พี่เป็นเรื่องอะไรนะครับ
สิบสี่สิบสี่สิบสี่เอาโจ๊กหนึ่งถ้วยครับ
เขียนเลขต่ออะไรครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บที่ผมทีเดียวนะทั้งหมดเลยเออของผมสามหกหกครับโจ๊ก
ครับ
เอาครับ
pork chop หนึ่งด้วย
ไอ้
เก้าสิบสองค่ะเก้าสอง
แบ็ค แบ็คมานี่แบ็ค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 
ครับ
สอง
สามสามห้าสามสามห้าสาม
เออแล้วฝั่งนู้นเขาเป็นไงบ้างอะฝั่งลูกแบ็คอะ
อ่าเขาเขาบอกว่าตีกันแบบน่ารักมากเลยเขาพูดอย่างนี้
เรียกอะไรอะเขาชนะเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เรียกอะไรครับ
อ่าผมเก้าเอ็ดครับ
เอาไปให้คนนั้นหน่อยที่ถามแบ็คเมื่อกี้
อ๋อได้ได้ได้ครับเฮีย
เอาครับ
ครับครับผม
อะไรนะ
สัมภาษณ์
สวัสดีครับตอนนี้คือทางเอ่อเดนิวนะครับผมช่องทาง
ฝั่งช่องอะไรนะ
มาป้าหน่อย
อันทะอันทะแข็ง
อันทะแข็งนะครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยรู้สึกไงกับการแข่งขัน ranking ครั้งนี้ครับผมคุณโทนี่
มึงใครเนี่ย
ผมเป็นสำนักงานเดลินิ
ใช่ครับผมเป็นสำนักงานเดลินิวนะครับ
อ๋อ
อันทะแข็ง
โทษทีครับ
เป็นเป็นเอ่ออันทะแข็ง
เอ่อขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับว่ารู้สึกไงบ้างครับกับการ fight rank สองครั้งนี้ครับผมกับคาเมรอนฮะ
ถือว่า
ครับ
เหมือนเดิมครับยังเป็นเหมือนเดิม
หมายถึงคนรักเหรอครับ
และคิดว่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
และคิดว่าเกมนี้จะจบเร็วไหมครับ หรือว่าคุณจะเป็นถือว่า fight นี้ fight แรกเป็นการดูเชิงกันไปก่อน
ถูกครับถูก
อืมเอาให้คิดว่า
ว่า
ไปสอบถามคนอื่นดีกว่าครับ
ฮะ
ไปสอบถามคนอื่นดีกว่า
เอา
เดี๋ยว
แต่นี่ได้มากี่เหรียญแล้วครับ
ฮัลโหล
ดู
เยอะไหม
ดูไว้สิบหก
อะไร
สิบสองค่ะ
เป็นไงบ้างคะสนุกไหม
สนุกครับ
ไม่เดือดไม่เดือด
ไฟเลยว่ะ
เหมือนได้เล่นเหมือนได้เล่นแบบว่าได้เล่นหลังหลังห้องเด็กหลังห้องได้เพิ่งได้เล่น
โห
แล้วเป็นไงบ้างเราสนุกไหม
เยอะไหมสูตรสูตรที่บอกเยอะไหม
สนุกดีค่ะ แต่ว่าหนูไม่มีอะไรอ่ะหนูเบอร์เปล่ามันก็เลย
แรงร้อย
แล้วชนะไหมชนะเหรอ
ชนะมันต้องชนะอยู่แล้ว
กินปลาร้าที่ไหนวะกินปลาร้าจากคนหัวขาวอะนะ
ทำไมต้องชนะอยู่แล้ว
ผมแนะนำให้ให้
อะไรนะคะ
ทำไมถึงชนะอยู่แล้ว
เพื่อนรถพัง
คนเยอะกว่า
ใครที่ยังไม่พังก็ต้องลงลงมาลงไปไอ้
เขา
นี่คือบอกแก๊งปกติอะไรนะครับ
เพราะเราเยอะกว่าอยู่แล้วอะ
สีน้ำ ตาลค่ะ
อ๋ออ่าสู้ๆครับ
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหม
ด้วยดูไว้อะใครจะเอา pork chop ติดตัวไปเอาเลยอันหนึงที่จะจ่ายทีเดียว
ได้สามเก้าครับ
ใครยังไม่เอา pork chop ไปเอาเลยเร็ว
เลขห้าเจ็ดครับ
เราไปเอาข้าวสอบกันเลี้ยง
เริ่มมาแล้วสิบห้าเหรียญครับ
สู้ๆนะคะ
ครับอ่าครับ
ป๊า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 
ใช่ครับยิงโคตรมัน
จ้า
อ่า pork chop pork chop เก็บตังค์ที่เชิญ
กองจริง ต้องทำแล้ว
สามเก้า
ครับ
อันนี้ต่อแถวแล้วนะครับ อันนี้คือไม่ตรงเหรอ
เออแล้วนี่เออเออ
ก็ตรงนะ
เออ
แต่ตรงตรงนะ
นะ
สู้สู้
ไอ้เฉินอยู่ไหนวะเนี่ยยังอยู่เปล่า
ครับ
ไม่ได้เลย
คุณเป็นไฟค่ะสู้ๆนะคะ
เยอะๆอะสู้ได้เหรอ
เออจะสามสามใช่ไหมครับผมมาแล้วผม
ครับ
เรียกนักดาราดังคิวดังผมมาแล้ว
ได้เลยครับ
ครับว่าไงน้อง
เอ่อพอดีผมขอสัมภาษณ์นะครับจากสำนักงานสำนักงานเอ่อสำนักงานฮีเมนคราวนะครับผมขอสัมภาษณ์ในการลงแข่งกิ้งแรงกิ้งครั้งนี้ครับมีความรู้สึกกดดัน
เออฝั่งนี้ได้ไหมฝั่งนี้ได้ไหมฝั่งนี้ได้ไหม
มันมีพี่ไดพี่สวน พี่นาศิลาแล้วก็ผม
ฮีเมน
เป็นเป็นเป็นไม่ครับฮีนี่คือเขาผู้ชายครับเมนก็คือผู้ชายคราวที่แปลว่าเอ่ออีกานะฮะอีกา
ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
พวกเขาผู้ชพวกเขาที่เป็นพวกอีกา
ใช่ครับใช่ครับใช่
อ๋อ
ผมขอสัมภาษณ์นิดนึงครับเรื่องของการเอ่อความกดดันมีมากน้อยเพียงใดครับการลงแข่งขันครั้งนี้
เอ่อต้องบอกก่อนว่าพวกเราเหมือนเหมือนลงสนามเด็กเล่นมากกว่าครับ เราเหมือนลงเล่นในในพื้นที่ที่เราชอบอยู่แล้ว
อ๋อเป็นพื้นที่ที่คุ้นเคย
ใช่ครับมันเลยไม่คิดว่ามันคือสงครามหรอกครับมันคือสนามเด็กเล่นของพวกเราครับ
ไฟกันกี่ไฟนะครับ
เอ่อ fight กันกี่ fight ประมาณสาม fight ประมาณสองสอง fight สาม fight ครับ แต่มันมันมันไม่ได้ fight ใหญ่เพราะว่าด้วยความที่ว่าเรามีตำรวจมามาคั่นตลอดครับ
อืมมันจะลำบากตรงนี้ใช่ไหมครับ
พวกเรา มีพลุต้องบอกก่อนว่า
ใช่ครับพวกผมจุด
เหมือนพวกผมมีพลุ
พวกผม
ที่เวลาจุดปุ๊บหมาตาจะมาแล้วครับ
มี ใช่ครับผม
ทั้งสอนอหมาตาทั้งสอนอจะมาหาพวกผม
ผมอยากรู้ครับ แล้วคิดว่าการไฟครั้งนี้จะยื้อไปถึงไหนครับ
ใช่ครับ
เอ่อยื้อไปถึงไหนแล้วครับเออผมว่าอยู่ที่คาร์เบลแล้วแหละครับไม่น่าอยู่ที่พวกผมแล้วครับเพราะว่าพวกผมก็สู้ไปเรื่อยๆแหละครับ
โอเค
สังเกตแล้วทางดูไว้ไม่น่าจะกดดันอะไรมากมายแล้วเหมือนเหมือนเหมือนเขาจะชอบอยู่แล้วครับเรื่องการต่อสู้
ใช่ครับ
เมื่อกี้หายใจดังแรงใช่ไหม
ใช่ครับ
พูดเยอะไปหน่อย
เมื่อกี้ไอ้นักข่าวเป็นไรมาเมื่อกี้
ไม่คือเป็นการเป็นวักการหายใจครับ
อ๋อ
หมดลม
ใช่ใช่ใช่
ก็
ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆดูไว้ทุกคนนะครับผมประสบผลสำเร็จมีแต่สิ่ง
ใช่ครับ ครับ
ดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ปีนี้เป็นปีที่เอ่อมงคลนะครับขอให้พี่ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับพี่ขอบคุณมากครับพี่เป็นกำลังใจให้ครับพี่
ครับผมครับ
ครับสำนักข่าวสำนักงานข่าว ฮีเมนคลาวนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
เออมันก็มาข่าวฮีเมน
ฮีเมนคลาว
พวกเขาคืออีกาไงพวกเขาผู้ชายคืออีกา
ใช่ขอบคุณมากครับพี่
เข้าใจ feel ไหมอันนี้คือแค่
สวัสดีครับ
แค่บอกให้ลองลองคิดดูเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่ามันเราไม่ได้ห้ามอยู่แล้ว get feel ไหม
อะไรครับนะ
อะไรครับเรื่องอะไร
โอเคนะไปเชิญต่อเลย
เกิดอะไรขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วครับ
โอเค อ๋อเปล่าอันนี้อันนี้เราแค่บอกแบบเออเรามาลองคุยแบบช่วยกันคิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นไม่มีอะไรหรอกโอเคนะ
อะไรนะว่าไงบ้างพูดว่าไงอะเกิดอะไรอะไรนะว่าไง
แป๊บนึงเดี๋ยวมา
อยู่บนรถ
อ๋อ
อารมณ์เหมือนโดนปลาขวดบนรถอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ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 
อืม
อยากให้อยากให้ลง
เขาไม่ได้ห้ามนะเขาไม่ได้ห้าม
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ให้ลองอันนี้ดู
อันนี้มุมในมุม
ฮัลโหล
ผมเหนื่อยมาเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบอะพูดตรง
อันนี้เข้าใจคือคือมึงเข้าใจป่ะว่าอันเนี้ยคือแค่แค่กูพูดให้เฉยๆ
ครับเข้าใจเข้าใจ
ให้เราลองฉุกคิดแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
เราไม่ได้ห้ามวิธีการเล่นไม่ได้บอกเลยนะว่าเอ้ยอย่าทำอย่าทำแต่ว่า
เข้าใจครับ
เราอยากให้ลองฉุกคิดดูนิดนึงนะเพราะว่าบางทีมันก็อยู่ที่ตัวของผู้เล่นด้วยว่าโอเคเราจะเล่นกันยังไงเนาะ
ฮัลโหลครับ
โอเคนะ
ครับผมว่าไงครับ
โอเค
ครับบอสเขาอยากโดนยิงอยู่แล้วครับบอสเขาบอกผม
เจมส์อ๋อเจมส์เจมส์ครับไปเล่าหน่อยครับ
เขาบอกอยากโดนยิงปะ
เออเขาเป็นคนพูดอะไรเรื่องเองไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่เขาพูดกับทุกคนเขาบัฟขอเวลาไปเผารถได้ครับเอาเลยครับไปเผารถไปเตรียม dog tag เลยครับผมผมยังไม่ตีครับไปเลยครับเผารถ
นะอยู่ว่าเปล่า
โอเคครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
ก็
ไป
บอกว่าอยากโดนเป็นรูไม่ใช่หรอ
เฮียก็บอกไปเลยว่ารอกระลาเขียว
กูไม่ได้
แก๊งเบามือหน่อยเหรอ
ใครเอา dog tag ไป
ไม่ไม่ได้มันลงสนามแล้วผมก็อยากเต็มที่ไงก็เดี๋ยวกลัวคาร์เบลอนผิดหวัง
เออผมอยากเล่นสนามแล้วเหมือนกัน
จัดเต็มไหมครับ
พี่ได
เดี๋ยวคาร์เบลอนผิดหวังเลยครับ
อยากสั้นแล้ว
พี่เฉินอยู่ไหมครับ
จะปรึกษา
พี่เฉินพูดบอกว่าเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
มากัน
ไม่เฮียเฮียอย่าลืมเฮียอย่าลืมว่ามีพรุ่งนี้อีกวันเฮีย
ไหนอะ
ก็วันนี้ยิงยิงให้เต็มที่เลยพรุ่งนี้ก็ค่อยสนับ
เขาโทรมา
ไปเลยพี่
เจมส์คาเมรอนเขาบอกว่าเขาขอเดินเดินเท้าเปล่าไปพาวรถก่อนได้ไหมพี่เลยบอกว่าให้เขาไปเตรียมของให้พร้อมเลยเดี๋ยวเรายังไม่ตีอะไรบอกเขาก็เสริมมาอีกว่าบอกบอกบอกในแก๊งว่าเบามือหน่อยได้ไหมครับพี่ก็บอกว่าไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าไม่เต็มที่เขาบอกว่าเดี๋ยวกลัวไอ้พี่ก็บอกว่าเดี๋ยวกลัวคาเมรอนผิดหวังเขาบอกว่าตอนนี้มันเกินที่ผมหวังไปเยอะเลยครับเขาบอกเบาๆให้ผมหน่อยก็ดีครับ
ตอนแรกเขาบอกว่าอยากแบบว่าอยากวอลแบบยันเช้าเขาบอกไม่เอาแล้วหรอไม่เอาแล้วหรอ
อันนี้สองไฟนะ
ไม่แต่ต้องเข้าใจต้องเข้าใจเขาเว้ยว่าทรัพยากรเขาไม่พร้อมจริง
ไม่แค่นี้เขากำหมัดแน่อยู่
ใช่เขากำหมัดแล้ว
ไม่ ผมบอกแล้วว่าปืนมันสำคัญปืนมันสำคัญตัดตัดปืนสำคัญที่เหี้ย
ไม่รู้ไปทำไม
ไม้พูมันไม่สำคัญเลยบอกตรงเลยเว้ย
ผมผมได้ทำแต่
กูยังไม่เห็นไม้พูน้องกูตี
โอ้ยอ้าวพี่มงพูด
เฮ้ยเฮ้ยมันคีสองคีสามอยู่เมื่อกี้
ใช่ใช่
ไม่แต่ปืนสำคัญปืนสำคัญดูคาเมลอนไม่มีปืนแล้วก็บอกคิดภาพดิ
สี่ล้มห้า
เออดูดิผมยิงเมื่อกี้ทั้งเพื่อนมันสลบสักคน
แล้วพี่ได้ dog tag พี่ได้ dog tag ทุก fight โอเคไหม
เฮ้ยผมไม่หมายถึง dog tag ดีแล้วพี่จะตีได้ไงอ่ะมันก็มีคนยิงให้พี่หรือเปล่า
ตีแล้วจุ่มเลยอ่ะตีแล้วไม่เอาเพื่อนเลยตีแล้วจุ่มเลยอ่ะใครก็ได้ดิโห
ไม่ใช่โอ้โหกูตีวนตั้งเยอะไอ้เหี้ยพี่มงล้มมันกูคนประจุมชิบหาย
จ้าตีโดนกูด้วยทีนึงจ้า
อย่าคิดเยอะสิริฟันกู
โดนโดนแซวโดนแซว
ไม่รอเลยยังไม่ดังชาบไอ้เหี้ย
โดนแซว
แดงพี่เป็นไปดอกเดียวนอนแล้ว
ไม่ ก็อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันเพราะถ้าคาเมลอนอ่ะมีปืนอ่ะ มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเหมือนกันนะเว้ยบอกก่อน
ใช่
ใช่เพราะสุดท้ายบางคนอะไรเงี้ยพูดตรงกันเหนื่อยมาเพื่อให้แก๊งเราได้เปรียบดิ
ถูกถูกอันนี้
เราไม่ได้เราไม่ได้ปืนมาฟรีนะเว้ย
ก็ถูก
แต่จริงๆอะปืนจริงๆมีห้ากระบอกได้ด้วยแต่ทำไมมันเหลือสี่ก็ไม่รู้
อันนี้ก็เรื่อง อันนี้ก็เรื่องจริง
ชนะแล้วชนะแล้วเนาะ
แต่แต่แต่มองว่าแต่มองว่าปืนมีเยอะไปก็ไม่ดี
เออ
มันกลายเป็น
พี่
คนเล่น
รถหายอ่ะผมยังไม่ทันมาเอาเลยมีคนเอาไปแล้ว
จริงๆปืนประมาณเนี้ยพอแล้ว
แล้วหายมีคนเอาไปแล้วอ้าวไอ้เหี้ยทำอะไรอ่ะประกาศหาเลยอ้าวสองสีขาวไป
เวลาตอนนั้นที่เขาคุยกับผมอะเขาบอกเขาเป็น werewolf เขาบอก
แวววูฟเหรอ
เป็นไงล่ะหอนไหมล่ะ
เจอจับได้เลย
หอนแล้วแต่หอนแล้ว
ส่วนเรื่องปืนอ่ะพี่ยังให้ยิงอยู่บนรถนะเพราะมันเป็นวิธีเล่นอ่ะเขาต้องหาวิธีเล่นมาชนรถเราอ่ะอันนั้นคือวิธีเขาอ่ะเพราะถ้าเขาจะเลือกหนีเราแบบเนี้ยเขาก็ต้องโดนปืนยิงแบบเนี้ยถูกปะล่ะ
ใช่ใช่
ก็แบบนี้จริงๆเพราะว่า
เขาต้องเข้ามาพี่เขาต้อง
ใช่ใช่
ของที่ทำมามันเป็นแบบนี้แล้ว
เขาตีมาเยอะดิถ้าเขาตีมาเยอะเขาก็ต้องหาวิธีเล่นอ่ะ
ของที่ยิงเขามาเหรอ
ก็ถ้าไม่ทำแบบนี้เขาก็ไม่ลง
เขาโดนหนึ่งเว้ย
อ่ะถูกต้องครับ
เฮ้ยเขาเขาเขาซ้อมทุกไฟนะเว้ย
เขาต้องหาวิธีเล่นมา
เขาเขาซ้อมมาทั้งคืนเลยนะเว้ย
พี่
แต่เขาไม่ได้ซ้อมมีปืนแบบที่มันมีที่มันเรือบอกไง
เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาลืมลงกระสุน
สามวัน
เออเมื่อคืนเหมือนรู้เลยว่าเขาซ้อม
สามวันใช่ไหม
เขาบอกว่าขอถึงเช้าได้ไหมเขาบอกเงี้ยกลัวพวกผมไม่ได้กลัวพวกเราไม่ได้เล่นนะเขาบอกเงี้ย
ให้พวกเรานอนเถอะให้พวกเรานอนเถอะถึงเช้าอะ
อยากพักผ่อน
เออให้พวกเรานอนเถอะ
เครียดไหมครับ
ไป
เหมือนรู้เลยว่าเขาเล่น
เฮ้ยผมยังไม่ได้กินโจ๊กเลยขอกินโจ๊กก่อนลืม
อะไร ว่าไง
ไม่พอเอามาแค่
สวัสดีครับ
ก็ได้สิบหกสิบสี่
เฮียน้องให้ไปแล้วนะ
โอเค
พี่โทนี่เลี้ยงเลี้ยงหน่อยละกันโจ๊กอ่ะ ไม่มีตังค์เลยอะ
ขอไปทำแป๊บนึง
เออแป๊บนึง
ไหนแม่จ่ายแล้วโอเค
เก้าเอ็ดครับ
สั่งดิสั่งดิ
เดี๋ยวสั่งให้เชฟเชฟครับ
เฮ้ยไม่ต้องสั่งไม่ต้องสั่งเอานี่ไปเอานี่ไปเอาพี่ไป
กระเป๋าสามเจ็ดหนึ่งเอ้ยสามเจ็ดแปดสามเจ็ดแปดสามเจ็ดแปด
สองห้า
ครับผม
สองห้า
คนอย่างพี่แดกสเต็กเท่านั้นเว้ย
อยู่ไหนอะ
สองหกห้า
เอาดิ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างอะเล่นคู่ไหนอะเรา
เจอ เอ็ม เอส ครับ
เล่นคู่ไหนครับวันไหน
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับแต่ยังไม่เห็นตาราง
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
เป็นไงบ้างพี่
สนุกสนุกครับสูสี
ได้กี่เหรียญละ
นั่งรอแถวเนี้ย
สิบห้าครับ
เอ้ยไม่ใช่ครัวซองใช่เปล่า
เออ
สิบห้านี่ยังไม่เสียของพี่ยังไม่เสียใช่ไหมฮะ
เออใช่ฮะ
ได้เปล่าอะไรครับ
สุดยอดพี่
เอาฮะสนุกสนุกเต็มที่เล่นให้เละ
โอเคครับพี่
เละเละเละ
เดี๋ยวจ่ายแป๊บนึงเลขอะไรนะ
เออ
เลขหนึ่งห้าหนึ่งครับ
เฮียโทนี่ดูทวิตดิ
เห็นแล้วเฮียแซวไง
เท่าไหร่เท่าไหร่
ก็เข้ามาก็บอกว่าเขาอยากโดนยิงก็เลยจัดให้
เฮียแพงจังวะไอ้ปัดข้าวเฮียโคตรแพง
เฮ้ยใจเย็นเฮีย
รอเฮีย
ครับข้าวโคตรแพงเลย
ตอนแรกข้าวตอนแรกข้าวแพงกว่าปูนตอนนี้ปูนแพงกว่าข้าวแล้วกลับมาเหมือนเดิมแล้วไอ้สัตว์ปูน
เฮีย
ปูนถุงแปดร้อย
ก็ไม่เห็นค่าเลยครับ
เย็ดเข้กูถามจริงเหอะ
รับอะไรครับ
กระเป๋าอะไรนะไม่
หนึ่งหกห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งหกห้า
เอามือให้หน่อยครับ
อ๋อเฮ้ยมันก็ต้องอยู่ที่พวกเองแล้ว
ครับนาดูแลครับไม่ต้องห่วงครับผมมีผมมีผมมีแผนสองไว้อยู่ครับแต่ว่ายังไม่ใช้ตอนนี้
มันเอาไปเล่นได้ครับแบบว่าสนุกกันสนุก
ไม่เหมือนกับที่เจอมาดิงั้นนะ
จะพูดไงดี
ไอปีเตอร์มึงปากแซบหวะ
อ๋อไม่เคยเจอคุณ
อ่ะมึงปากแซบหวะ
มันแซ่บอย่างนี้อยู่แล้วครับนะ
อะไร
เออมันแซ่บอย่างนี้อยู่แล้ว
เหมือนยังเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิม
สงสัยสงสัยเขาจะไม่เคยเจอแบบเดือดๆที่เราเคยผ่านมาไง
ใช่เขาไม่เคยเจอ
ยังแล้วยัง
อันนี้แค่เพิ่งเริ่ม
เขาเข้าใจว่ามัน
ใครจบหลักสูตรอ่ะ
ปะปลายกัน
เนี่ยใช่
อันนี้แค่แบบว่าปกติ
จบหลักสูตรนานแล้ว
เออ
แข่งแล้วนะ
โอเคแล้วแหละ
อาจารย์เคยโดนเหรอ
ใครจบหลักสูตรมาจิตมันต้องแข็งอยู่แล้วเว้ย
สิบ
แต่คนที่ยืนกระดาษเขียวได้มันก็ต้องจิตแข็งอยู่แล้วเชื่อผมเถอะ
สูตรสิบ
ที่แข่งดีเจอแต่ละวันในเฮียแต่ละคนปวดหัวชิบหาย
สิบชั่วโมงนี่แหละไอ้เหี้ย
บ๊ายบาย